ทุกคนจ๋า นี่คือสิ่งที่เฮาชอบ หมากต้องแลงหรือหมากโทงเทง แล้วแต่คนจะเรียกเนาะจ้ะ ที่เฮาชอบคืออันนี้จ้ะ เขาเป็นเส้นๆแบบนี้ งามเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ สะออน สะออนว่าเขายังมีรูปร่างลักษณะให้เฮาได้ชื่นชมเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ เขาก็จะเริ่มหลุดเริ่มร่วงเนาะจ้ะ เพราะฤดูใบไม้ร่วง อ่า อากาศมันชื้นเนาะจ้ะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เฮา ให้เฮาได้เห็นรูปทรงของเขาในตะข่ายเนาะจ้ะ เรียกว่าเป็นตะข่าย ข้างล่างพุ้นก็หลายจ้ะ อาจจะบ่สวยงามเด้อจ้ะภาพนี้ วิดีโอนี้อาจจะบ่สวยงาม แต่ก็อยากให้ได้ชม ลูก เวลาเขาอ่าหลุดร่วงเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ งาม ธรรมชาติสร้างสรรค์ เห็นชัดบ่จ้ะ นี่ โอ้ย นี่หลุดไปจนบ่มีหยังเหลือเลยจ้ะ สะออนนำกันพี่น้อง นี่ล่ะคือสิ่งที่เฮามัก ปลูกไว้ก็ด้วยเหตุผลนี่ล่ะจ้ะ ชอบ เหมือนมีตาข่าย ตาข่ายธรรมชาติด้วยนะคะ สวยงามมาก ไอ้ที่ร่วงลงดินนี่ก็มีนะคะ นี่ที่ร่วงลงดิน วิดีโอนี้อาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าให้ดูธรรมชาติ ธรรมชาติของต้นหมากรากไม้ของเรานะคะทุกคน นี่เลย เราก็จะเด็ดมาให้ชม แบบนี้เลยจ้ะ โอ้ย มาสะอ่อนนำกันเด้อจ้า เขาก็จะหลุดร่วงออกมาแบบนี้เลยเนาะ บอกก่อนนะคะว่าดีวิดีโอนี้อาจจะไม่สวยงาม แต่ว่าเราได้ชมธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่า วิจิตรศิลป์ของเขาเป็นยังไง นี่ นี่คือสิ่งที่เราชอบ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น สวยเนาะจ้า นั่งเฝ้านั่งมองเขาอยู่ตรงนี้แหละ ที่เอามือมาป้องนี่เพราะว่าอยากให้เห็นชัดๆเนาะ ไม่งั้นกล้องไม่โฟกัสเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า